สวัสดีครับ นี่ก็ห่างหายอีก ห่างหายกันมาหลายวันอีก ทั้งๆที่ลุงตั้งใจว่า ปีนี้ลุงจะทำคลิปทุกวัน วันละคลิป นี่คือสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ แต่ก็หายบ่อย บางทีก็หายไปหลายวัน เมื่อลุงหายไปหลายวัน ก็มีหลายคน เป็นห่วงเป็นใย ก็ถามลุงกันมาว่าลุงไม่สบายหรือ ซึ่งลุงก็ขอขอบคุณในไมตรีจิตที่มอบให้กับลุง ความจริงแล้วลุงสบายดี มีแต่ยายป้าที่เป็นที่รักของลุง ยายป้าไม่สบาย ลุงก็เห็นว่า มันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องภายในครอบครัว ลุงก็ไม่ได้นำมาบอกมากล่าวกัน แต่เมื่อมีหลายคน ถามเรื่องสุขภาพของลุงกันมามาก เป็นห่วงเป็นใยลุงมามาก ลุงก็ถือโอกาสนี้ ขอบอกว่าลุงสบายดี ที่ไม่สบายก็คือยายป้าของลุง ยายป้าของลุงแทนที่จะไม่สบายช่วงไหนก็ ไม่เป็นมาไม่สบายเอาช่วง การเกิดระบาดโรค เมื่อมันเกิดระบาดของโรค การเยี่ยม มันก็ทำได้ยาก มาช่วงระยะหลังนี้ งดเยี่ยม ทุกกรณี แต่ก็ ยังสามารถพูดคุยทางโทรศัพท์กันได้ แต่เมื่อ ยายป้า พักฟื้นหลังจากช่วงผ่าตัด ไม่สามารถใช้เสียงได้ จึงไม่ได้คุยโทรศัพท์กัน ก็ได้แต่สอบถามอาการจากพยาบาล ซึ่งมันมีข้อจำกัดมากมาย มันก็เป็นเรื่องที่ทุกข์ใจไม่เบา ซึ่งลุงก็เข้าใจ ลุงเข้าใจดีว่านี่คือมาตรการเพื่อป้องกันการระบาดของโรค มันจำเป็นมันต้องทำ ซึ่งทุกคนก็ต้องคงเหนื่อย เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ ลุงคิดว่าอีกสองสามวันน่าจะ สามารถพูดคุยกับป้าได้ ก็คงไม่มีอะไรจะต้องห่วงกังวล และขอถือโอกาสนี้ขอบคุณในไมตรีจิตจากทุกคน ที่มอบความรักมอบความห่วงใยให้กับลุง ความจริงแล้วลุงก็ไม่ไม่ไม่อยากจะมาพูดในเรื่องส่วนตัว เพราะคิดว่ามันไม่เป็นประโยชน์กับสังคมไม่เป็นประโยชน์สาธารณะเลยไม่พูด แต่เมื่อทุกคนถามกันมามาก ลุงจึงขออนุญาตเรียนบอก ซึ่งความจริงในช่วงนี้ มันมีปัญหารุมเร้าประเทศไทยมากมาย โดยเฉพาะปัญหาจากพวกที่พยายามจะก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง เอะอะโวยวายก็ต่อว่ารัฐบาล สมัยยังไม่มีโรคระบาด ก็เอะอะโวยวายว่าจะอดตายบ้าง จะอย่างโน้นจะอย่างนี้บ้าง กดดันสารพัดสารเพ ให้รัฐบาลต้องเปิดตรงนั้นเปิดตรงนี้ แล้วเป็นไง เมื่อรัฐบาลเปิด เปิดมาแล้วมีปัญหา มันก็มีคนเจ้าเดิมหน้าเดิม ออกมาบอก ออกมาด่าทอต่อว่ารัฐบาลว่าไม่มีมาตรการที่ดี ไม่มีมาตรการดีเพียงพอจึงทำให้เกิดการระบาดของโรค ซึ่งลุงก็ไม่รู้ไม่ทราบว่าคนพวกนี้มันต้องการอะไร ต้องการให้ทำอย่างไรกันแน่ รัฐบาลจะเลี้ยวไปทางซ้ายก็ไม่ได้ เลี้ยวไปทางขวาก็ไม่ได้ มันต้องการอยู่อย่างเดียวก็คือให้รัฐบาลลงเหวให้ได้ รัฐบาลต้องออกไปให้ได้ หลุดไปให้ได้ นี่คือความต้องการของคนพวกนี้ และคนพวกนี้เหรอ ที่เป็นคนหวังดีกับชาติบ้านเมือง ลุงจึงยกตัวอย่างคำพูดนำเอาคลิปหนึ่ง ในเรื่องของการพูด ซึ่งหลายคน คิดแต่เพียงว่าคำพูดนั้นเป็นเพียงลมปาก เมื่อพ่นออกมาแล้วมันก็หายไปกับสายลม มันไม่มีความหมาย คนพวกนั้นจึงไม่ใส่ใจ ดูอย่างคลิปนี้
ตลอดมาได้ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ส่ง ความ รักความห่วงใยนะครับไปให้ผมที่เรือนจำเปซอ แล้วก็ครั้งนี้นี่ผมก็คงจะต้องขอขอบคุณนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่ ท่านได้กรุณา นะครับ ช่วยประสานนะครับกับทางกัมพูชาจนได้รับการ ปล่อยตัวนะครับต้องต้องเรียกว่าเป็นการปล่อยตัวที่คาดไม่ถึงนะครับผมก็ไม่คิดเลยนะครับว่า ทางกัมพูชาเขาจะเปลี่ยนใจนะครับได้เร็วมาก
ที่ลุงยกตัวอย่างคลิปนี้มาให้ชม ก็ไม่ได้หวังให้ใครต้องไปพิสูจน์ทราบความจริง ว่าการพูดครั้งที่หนึ่งกับการพูดครั้งที่สองครั้งหลังๆนั้น ทำไมเนื้อหาสาระมันไม่ตรงกัน แล้วจะยึดหลักตรงไหน อันไหนจริงอันไหนไม่จริง ซึ่งลุงว่าไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์ทราบ ในเมื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าการพูดครั้งแรก เป็นการพูดเพราะไม่รู้ข้อเท็จจริง นั่นคือไม่รู้ความจริง พูดไปไม่รู้ในข้อเท็จจริง ซึ่งเป็นที่นิยมของหลายคนที่พูดว่า รู้เท่าไม่ถึงการ มันมีคนจำพวกไปไม่ถึงการเยอะ ไม่รู้ว่าจะไปหลงวกวนอยู่ที่นครปฐมหรือสุพรรณบุรี ตรงนี้ลุงก็ไม่รู้ไม่ทราบ แต่บางคน บางคนก็สรุปว่านี่คือการแก้ตัว มันเป็นการแก้ตัวของคนจันทร์ แต่เขาไม่บอกลุงว่าเป็นคนจันทบุรีหรือเปล่า ตามวัฒนธรรมไทย การพูดนั่นก็คือมุสา ห้าม มุสาห้ามพูดเท็จซึ่งมันอยู่ในศีลข้อที่สี่ ซึ่งมันอยู่ในศีลห้าข้อ ที่เราถูกสั่งสอนถูกอบรมกันมาตั้งแต่สมัยเด็ก เมื่อเราโตขึ้น เราเรียนวิชาลูกเสือเราก็จะเห็นว่าที่หัวเข็มขัดลูกเสือเขียนว่าเสียชีพอย่าเสียสัตย์ ซึ่งพวก คนพวกนี้ไม่รู้ว่าจะรู้จะทราบไหมว่าอันนั้นคือคติสอนใจในเรื่องอะไร สอนให้คนทำความดีอย่างไร ให้รักษาคำมั่นสัญญาของตัวเองอย่างไร อย่าลืมนะครับคำพูดนั้นเป็นนายของเรา ความคิดต่างๆคิดอย่างไรก็ได้ แต่เมื่อเปล่งวาจาออกมาเมื่อพูดออกมา มันต้องเป็นเรื่องจริง มันต้องรักษา ซึ่งลุงก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาสอนกันมาอย่างไร คนเราสมัยนี้จึงไม่ค่อยรักษาคำพูดของตัวเอง นึกจะพูดอะไรก็พูด ไม่รู้ในข้อเท็จจริงก็พูด พูดแล้วก็อ้างว่ามันเป็นข้อเท็จจริง เมื่อมันไม่ใช่เมื่อจะเปลี่ยนใจ ก็อ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการ เพราะนั่น คือนายของเรา ที่ว่ามันเป็นนายของเราเพราะว่า เมื่อเราพูดออกมาแล้ว มันจะเป็นตัวชี้ตัววัดว่าเราเป็นคนแบบไหน นั่นแหละ นายที่จะชี้วัดตัวเรา ว่าเป็นคนแบบไหนอย่างไร แต่คนบางจำพวกไม่ได้สนใจตรงนี้ ไม่ได้ใส่ใจว่า จะพูดเรื่องอะไรจะพูดอย่างไรไม่สนใจพูด เพียงเพื่อให้ตัวเองได้มาซึ่งผลประโยชน์ พูดแบบภาษานักกฎหมาย พูดไปแล้วก็ถอนคำพูดได้ ถอนแล้วมันก็เหมือนกับไม่ได้พูด เพราะกฎหมายก็สอนกันว่า ให้ยึดการแก้ไขความผิดและโทษครั้งสุดท้ายเป็นหลัก เพราะการแก้กฎหมายการบัญญัติกฎหมาย มักจะระบุเอาไว้เสมอว่าให้ยกเลิกข้อความเดิมความผิดเดิมข้อหาเดิม โทษเดิม นั่นคือกฎหมายเขาสอนกันมาอย่างนั้น ให้ยึดครั้งล่าสุดเป็นหลัก คนพวกนี้เลยเอา เอาอยากบ้างเอาทำตามที่กฎหมายเขาทำกันบ้าง มันจึงใช้กันมั่วในรัฐสภา พูดไปแล้วพูดผิด พูดไปแล้วถูกทักท้วง มันก็ถอนคำพูดกันได้ พอถอนคำพูดแล้วมันก็เหมือนกับไม่ได้พูดซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลก นั่นมันเป็นการใช้ในรัฐสภา แต่เมื่อมาใช้ข้างนอก มันจึงเป็นการด้อยค่าตัวผู้พูดเอง มันจึงเป็นตัวชี้วัดตัวผู้พูดเองว่าเป็นคนแบบไหน ซึ่งมันแตกต่างกัน แต่คนพวกนี้ไม่สนใจ คนพวกนี้ไม่รู้ไม่ชี้ ก็ยังประพฤติปฏิบัติกันอย่างนั้น หรือว่านี่แหละที่เขาเรียกว่าคนจันทร์ จันทบุรีหรือไม่ลุงไม่รู้ สวัสดีครับ